คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับ สสพรรคก้าวไกลในแบบบัญชีรายชื่อ ได้โพสต์นะครับใน X บอกว่ากรณีการบีบแตรใส่และกระทำในลักษณะรบกวน #ขบวนเสด็จ ผมขออนุญาตให้ความเห็นอย่างตรงไปตรงมาด้วยความปรารถนาดีดังนี้ 1. ยังไม่ต้องคำนึงถึงว่าการเดินทางดังกล่าวเป็นขบวนเสด็จหรือไม่ก็ได้แต่โดยปกติแล้วทุกประเทศย่อมต้องมีมาตรการในการอารักขาบุคคลสำคัญระหว่างการเดินทางต่อ บุคคลสำคัญอาจจะเป็นผู้แทนจากต่างประเทศหรือพระราชอาคันตุกะก็ได้ซึ่งรัฐจะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ระหว่างเดินทางมิได้ 2. ดังนั้นการที่มีใครเข้าไปรบกวนกระบวนการในการอารักขาบุคคลสำคัญที่ดำเนินการตามมาตรการของรัฐย่อมเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องผมเข้าใจดีว่าความคิดเห็นของผมบางท่านก็อาจจะไม่เห็นด้วยซึ่งก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ผมได้แต่ในฐานะที่ผมมีความปรารถนาดีหากจำเป็นต้องสะท้อนถึงสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ถูกต้องผมก็ต้องกล้าที่จะสะท้อนแบบตรงๆแม้ว่าจะทราบดีว่าอาจจะเป็นความเห็นที่ไม่อยากฟังก็ตาม ผมเชื่อว่าหลายท่านจะเข้าใจความปรารถนาดีของผมจริงๆความปรารถนาดีไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทุกเรื่องในบางเรื่องที่เห็นต่างก็ควรจะบอก กันอย่างตรงไปตรงมาถึงความปรารถนาดีที่แท้จริง